สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูกล่อง powerbox นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง สามร้อย แอมป์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็กล่องก็ขนาดเดียวกันนะครับผม เปลี่ยนแค่แบตข้างในนะครับผม อุปกรณ์ภายนอกก็เหมือนกันหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ สามร้อย แอมป์ก็เอาเครื่องชาร์จไป สอง ตัวนะครับผม เสียบพร้อมกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ก็เอาเครื่องชาร์จไป หนึ่ง ตัวก็พอนะครับผม ตัวนี้ก็จะประกอบเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เบ้าจุดบุหรี่นะครับผม เสียบเอาไว้ใช้งาน ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เบ้าเหล็กนะครับผม ตัวนี้ก็ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ขั้วต่อใช้งานพวกอินเวอร์เตอร์นะครับผม อันนี้ก็ control charger สำหรับชาร์จแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เวลาเราไปแคมปิ้งก็เอาแผงไปด้วยนะครับผม ก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ นะครับ หรือใครอยากจะชาร์จแบตในรถยนต์นะครับ ก็ ต่อจากแบตหน้ารถมาเลยนะครับผม ต่อตรงมาเลยครับผม ต่อมาแล้วก็เอามาผ่านเบรกเกอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาเข้าที่ขั้วใหญ่นะครับผม มันก็จะชาร์จนะครับ ชาร์จได้แรงกว่าเราไปต่อที่จุดบุหรี่ในรถยนต์อีกนะครับผม เอามาต่อตรงเข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เวลาสตาร์ทรถก็มันก็จะชาร์จนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าเวลาดับเครื่องนะครับผม ก็ต้องเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ ไม่ให้มันชาร์จนะครับ เพราะว่าโวลต์ตัวนี้มันจะสูงกว่า โวลต์ในรถยนต์นะครับผม แบตกด ไอ้ตัวนี้มัน ทะลุไป สิบสี่ กว่านะครับ แบตกดมันก็ประมาณ สิบสาม นิดๆนะครับผม เวลามันเต็มนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันสูงกว่ามันก็จะไหลกลับไปที่แบตกดนะครับ ก็เวลาจอดรถก็เอาเบรกเกอร์ลงหรือว่าทำสวิตช์ตัดไว้นะครับผม เวลาเราสตาร์ทรถ ไดชาร์จมันปั่นมาอยู่แล้วครับ เกิน สิบสี่ โวลต์อยู่แล้วครับ ก็ต่อชาร์จได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ สามร้อย แอมป์นะครับผม ตัวนี้ สามร้อย แอมป์นี่นะครับ ตัวนี้แบต สามร้อย แอมป์นะครับ บี เอ็ม เอส ก็ สองร้อย แอมป์ไปเลยครับผม ใหญ่ๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบรกเกอร์ ต่อ ตัดต่อนะครับผม ภายในกล่องตัดระบบทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยึดยึดอย่างดีนะครับผม ไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แบตหนักๆก็สบายครับผม ต่อไปเรามาดูตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ นี่นะครับ สามร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับ ขนาดแบตก็จะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ บี เอ็ม เอส ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เบรกเกอร์อะไรก็พร้อม ตัวนี้ขนาดเล็กหน่อยนะครับ แบตทำให้มีพื้นที่ใส่อุปกรณ์ชาร์จได้นะครับผม อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับไปแคมปิ้งนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาเครื่องชาร์จใส่ไม่ได้เอาไว้ข้างนอกนะครับผม เต็มหมดแล้วนะครับ แบตมันก้อนใหญ่นะครับ เต็มหมดละ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหนาวนะครับผม ก็ไอ้พวก powerbox พวกนี้ก็เตรียมไว้ก็ดีนะครับก่อนเข้าหนาวนะครับผม ช่วงนี้ก็เดือนนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับผม เพราะว่ากล่องหมดพอดีนะครับกำลังสั่งนะครับยังไม่เข้ามา น่าจะมาประมาณต้นเดือนนะครับผม นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับผม นี่นะครับ ประกอบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เอาอินเวอร์เตอร์แรงๆมาใส่ไปขับแอร์ได้เลยนะครับผม ตัวนี้วัตต์ก็จะสูงหน่อยนะครับ มีน่ามีประมาณ สามพัน กว่าวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ